สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายได้เตรียมวัสดุนะคะที่จะนำมาปลูกกล้วยไม้ค่ะ ทุกคนตัวนี้ก็เป็นกระถางนะคะ ที่ใช้ปลูกกล้วยไม้นะแล้วก็นำลวดมาต่อเพื่อที่จะแขวนได้แบบนี้นะคะ กระถางนะคะเลือกกระถางที่โปร่งแบบนี้เลยนะคะ น้ำเขาจะระบายได้ดีน้ำไม่ขังนะคะ แบบนี้กล้วยไม้จะชอบนะแล้วก็วัสดุที่ต่ายจะใช้นะคะ ใครไม่มีกาบมะพร้าว ซึ่งต่ายเชื่อว่าหลายๆบ้านหากาบมะพร้าวยากมากนะคะ วันนี้ต่ายจะมาแนะนำว่าวัสดุที่เอามาปลูกกล้วยไม้ได้แล้วก็ได้ผลดีเนี่ย นี่เลยค่ะ ใช้เพียงสองอย่างนะคะ อย่างแรกคือถ่านค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นถ่านนะคะ ทุกคน ถ่านนะ ถ่านเนี่ยมีข้อแม้นิดนึงนะคะ ว่าเราควรจะแช่น้ำก่อนนะคะ อย่างน้อยก็แช่ไว้หนึ่งคืนก่อนจะนำมาใช้นะคะ ตัวที่สองเป็นขุยมะพร้าวค่ะนี่ค่ะ ขุยมะพร้าว หากาบมะพร้าวสับไม่ได้ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวแทนค่ะ ขุยมะพร้าวเองก็แช่น้ำก่อนเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบขี้เหล็กนะคะ ที่ร่วงติดลงมานะคะ ไม่ได้เป็นส่วนประกอบแต่อย่างใดนะ แต่ถ้าติดลงมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน หลักๆเลยคือมีอยู่สองอย่าง กาบมะ เอ่อ ขออภัยค่ะ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ถ่านนั่นเองนะคะ ถ่านที่ใช้ในการปิ้งย่างนี่เลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ วันนี้ต่ายมีกิ่งกล้วยไม้นะคะ ซึ่งต้นกล้วยไม้เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยนะ ทุกคน พอเขาเจริญเติบโตไปได้สักพักหนึ่ง เขาจะแตกรากออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กิ่งกล้วยไม้แตกรากแบบนี้ เราก็นำไปขยายได้เลยนะคะ นี่นำไปขยายปลูกลงในกระถางนะคะ กล้วยไม้เขาขยายง่ายค่ะ ใส่ไปเลยอินทรีย์วัตถุของเรานะคะ แล้วก็ ใส่กล้วยไม้ไปนะคะจัดทรงให้เรียบร้อย นี่ค่ะ มีเพียงสองอย่างนะคะ วัสดุปลูก บางคนถ้ามีกาบมะพร้าว ใช้กาบมะพร้าวเพียงอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีกาบมะพร้าวนะคะ จะลองดัดแปลงมาใช้เป็นตัวถ่านก็ได้นะคะ ก็ใช้ร่วมกันกับขุยมะพร้าวนะคะ อ่า เดี๋ยวกดให้เขาอยู่แน่นๆ สองอย่างเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็ นำไปวางไว้ในที่ที่ชื้นนะคะ นำไปอนุบาลก่อนให้รากเขาเดินให้รากเขาเกาะกระถางนะคะ หลังจากนั้นเขาก็อยู่ได้ยาวๆเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบกล้วยไม้นะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ วัสดุที่ใช้ในการปลูกเนี่ยง่ายมากๆค่ะ มีเพียงสองอย่างนะคะ นี่เดี๋ยวต่ายก็จะนำไปแขวนนะคะ รดน้ำเป็นประจำนะ กระถางที่นำมาปลูกกล้วยไม้นะคะ จะต้องเป็นรูเยอะๆแบบนี้นะคะ พอเรารดน้ำแล้วน้ำไหลผ่านได้ทันทีนะคะ แบบนี้ค่ะจะทำให้ต้นกล้วยไม้อยู่ได้นานนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ วัสดุปลูกนะคะ เพียงสองอย่างนะ ลองทำตามกันดูค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ วัสดุปลูกสองอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เอามาปลูกกล้วยไม้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ